สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่กับหัวข้อนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณกับเขายังใจตรงกันอยู่ไหมนั่นเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะ เชื่อมั่นในการ์ดทุกๆใบและทุกสำรับของแม่หมอด้วย แล้วเลือกได้เลยนะคะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ เลือกเลยค่ะ โอเค ใครที่เลือกแล้วนะคะ การ์ดใบที่1กองที่1เริ่มได้เลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยยังใจตรงกันยังคลิกกันอยู่หรือเปล่า ยังมองตาแล้วรู้ใจกันอยู่ไหมนะคะ บางคนยังนึกถึงเรื่องเก่าๆ ยังนึกถึงอะไรเก่าๆ วนเวียนอยู่ในหัวไม่เลิก ยังไม่จบ มันเหมือนกับว่าต้องไปเจอสถานที่อะไรเดิมๆ หรืออะไรที่เคยไป หรือที่เคย อยู่ด้วยกัน อะไรแบบนี้ค่ะ เพลงก็ได้สถานที่ก็ได้นะคะ ที่ยังนึก ยังคิดวนอยู่ในหัวเขาอยู่เลย แล้วทำไมคุณถึงเลิกกันล่ะ มันเป็นเพราะญาติญาติ ไม่ชอบกัน ญาติคุณไม่ชอบเขา ญาติเขาไม่ชอบคุณสลับกันก็ได้ ยังไงก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องพ่อแม่ ที่รู้สึกว่าคุณไปกันไม่รอดแล้วอยากให้เลิกกันนะคะ เพราะเขามองเลยว่าคุณอะ เจ้าชู้ไม่จริงจังกับลูกเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณดูสโลไลท์ดูเจ้าชู้ดูแบบ ทุกอย่างทำให้คุณดูน่าเบื่อง่ายไปหมดเลย คุณเป็นคนเบื่อง่ายหน่ายเร็วอะไรประมาณนี้ค่ะทำให้เขาไม่เชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ มากๆเลย เขามองคุณเป็นแบบนั้นนะ โดยเฉพาะพี่พี่น้องๆของเขานะคะ ที่ไม่ปลื้มคุณเลยนะคะ อันนี้อาจจะรู้สึกได้แค่คิดถึงอะไรบางอย่างอาจจะไม่คลิกกันแล้ว เป็นเพราะบุคคลรอบข้างคุณนั่นเองนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มการ์ดใบที่2กองที่2กันเลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยยังใจตรงกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย มีบางคน มีรักใหม่ไปแล้วนะ <laughs> บางคนเนี่ย คือแบบ move on แล้วเดินหน้าการรักครั้งใหม่ไปแล้วนะคะ ถึงแบบบางคนเนี่ย เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบที่เขารู้สึกกับคุณในตอนนี้นะ มันแค่อารมณ์ชั่ววูบเป็นความสัมพันธ์แค่ชั่ววูบผ่านมาแล้วมันก็คือผ่านไปอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในตอนนี้เขาก็เหมือนว่า เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะดูอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ใช่กันแล้ว ยังไงมันก็ต้องแยกจากกัน บางคนน่ะ คบกันอยู่ดีๆ ก็เลิกกันแบบกระทันหันฉับพลันเลยทีเดียวก็มีด้วยนะคะ เป็นแบบนั้นด้วยนะคะ เหมือนเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ชั่วคราวแค่นั้นเองที่เขาคิดหรือคุณคิดก็ได้พลังงานจะสลับกันก็ได้นะคะ ที่ในตอนนี้อะไรมันก็ไม่คลิกกันไปหมดแล้ว ประมาณนั้น เดี๋ยวเราดูกองสุดท้ายกันเลยนะคะ ช่วงนี้คุณกับเขายังใจตรงกันอยู่ไหมเอ่ย ในบางคนน่ะ ให้จนแบบรู้สึกว่าไม่เคยได้รับเลยก็มีนะ <laughs> อะไรประมาณนี้หรือ ต่างฝ่ายต่างให้กันก็ได้มีการให้แลกเปลี่ยนของขวัญวันเกิดวันครบรอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ ประมาณนั้น แต่ในบางคนเนี่ยมีความหึงหวงกันมากเกินไป จริงๆมันก็ดีนะ เพราะไพ่สรุปอะแอบดีไงมีเกณฑ์ที่แบบถ้าคุณนะคะหรือเขาอะเบาความหึงหวงลดวอลลุ่มให้มันน้อยไปกว่านี้นิดนึงอะค่ะ คุณกับเขาก็จะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน ได้มีเกณฑ์สู่ขอแต่งงานกลับมาสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกันบางคนอาจจะถึงขั้นท้องก่อนแต่งก็มีด้วยนะคะมันคือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะคือถ้ากลับมาคราวนี้ถ้าคุณลดบอลลุ่มหรือเขาเนี่ยการหึงหวงที่มันทำให้มีปัญหามากเกินไปอ่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาครั้งนี้คือดีแล้วมันก็ work ด้วยนะคะ โอเคตามนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอนะคะแล้วขอให้ทุกคนโชคดีดูไปเป็นแนวทางนะคะเพื่อที่จะได้ปรับ ได้เปลี่ยน ในเรื่องราวของความรักของคุณกับเขาคนนี้นะคะอาจจะ ไม่ชัวร์ถึงขั้น 100% แต่ก็เป็นแนวทางให้คุณและเขาได้ให้ระวังเนาะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอคนนี้ด้วยนะคะแล้วไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ